สวัสดีครับ วันนี้โม Channel นะครับอยู่ในเกม Mountain Dojo Tycoon นะครับ โอ้เกมนี้นะ ดูน่าเล่นนะเนี่ย อันนี้ผมก็เข้ามาทำนิดนึงนะ ตอนแรกจะมีให้ซื้อนิดๆนะครับ ผมก็มาทำนิดนึง แค่ดูว่าเกมเป็นไงบ้างแต่ดูนิดนึงแล้วเกมดีนะ ก็เลยเอามาอัดคลิปให้เพื่อนๆดูไง <laughs> มันนี่สวย โอ้ ลางมาก โอ้ตรงนี้ ลืมไปเราต้องซื้อนี้มาหมด Potted Plant Vase เหมือนแบบเป็น แก้ว อะไรอย่างนั้นนะ อันนี้ bunk bed นี่เตียงนอนสองชั้น ที่เขาชอบใช้ใน bunk อันนี้แบบโคมไฟยักษ์ <laughs> shovel พูดผิด wall detail decal มันอันนี้นะเป็น จะพูดเลย <laughs> ตังหมดแล้ว นี่เขาปั้นโมเดลสวยนะครับมังกรที่ Dojo นะครับ อันนี้น่าจะมีจริง แน่ๆ พันล้านเปอร์เซ็นต์ชัวร์ชัวร์ 10,000แล้วไปกัน 12,000นะ เจอปีนหินได้ด้วย รอดได้ไหมรอดได้ไหมไม่ได้ตัวใหญ่เกินไปนิดนึง เจอ เฮ lantern นี่อันนี้ก็ lantern ยักษ์นิดนึงเหมือนกัน roof หลังคา ฮะ ไฟ 23,100 บาท ฮะ ทำไมเมาส์เป็นแบบนี้ เกมบางเกมเป็นแบบนี้แหละ ต้องซื้อไฟด้วย ไม่ซื้อได้ไหมเนี่ย skip ไปก่อนมาทำตรงนี้ก่อนไหม อย่างอื่นได้ทำไหมอ่ะไม่มีแล้ว19 Robux ไม่เอาหรอก ใครจะไปเอา ไม่มีหรอก เว้นแต่คนใส่เติมนะ โอ้ ไม่ถึงต้องไป 3,000หรอ ทางเพิ่มโอ้เพิ่มเร็วเนี่ยไม่ใช่วินึงอะ มันเร็วกว่าวินึงอะ 0.5 มั้งเดานะ อีกนิด อีกนิด โอเค เจอ ลายสวยมาก นี่ก็สวยเหมือนเดิม ใช้มองจีนกว่าถ้าใครมึนจะอ้วกก็ stop แล้วก็ไป ดูคลิปอื่นก็ได้นะ-3 23,100 บาทหายไปอย่างรวดเร็วเลยแผลบ แบบแผลบเลยอันนี้มีเกมอื่นด้วย ฮะ What อะไรเนี่ย มีเกมหนึ่งด้วย อันนี้ซื้อตังเอ๊ะ 7,000 โอเคเก็บมา 8,000 จะซื้ออะไรได้บ้างมาดูกัน มาดูกันเลยเพื่อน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 โอ้โคมไฟสวย อันไหนดี อันที่แพงกว่าได้ตังค์มากกว่า 61 อันแรกอะไรนะ โอ้โห 3,000 แค่ก้อนหินอันเนี้ย ตอนแรกผมมาดูนะ ก้อนหินอันเนี้ย 2,000 บาท แค่ก้อนหิน แค่ก้อนหิน งงเลย แพทเวย์เจ้าแพทเวย์ 61 เดี๋ยวก็จะกลายเป็นอะไรหรือมาดูกัน โจ๊ะ 61 แล้วต่อไปจะเพิ่มกลายเป็นอะไร อ๋อ มีตรงนี้ครับ มีบอกตรงตัง 3,062 เองเฮ้ย 64 เออ ในนี้ดี กล่อง 65 อ๋อ หิน ฮะ เดี๋ยว อันนี้ 2,000 บาท อันนี้ จะไม่ได้เท่าไหร่แต่ไม่ถึง 2,000 แล้วได้ขนาดนี้ ฮะ งงเลย ผ่อน โอ้ นี่ไงน้ำตกยังสวยอ่ะ สปา จริงๆไม่ควรไปเนี่ย ความจริงห้ามไปนะ โอ้ ทางขึ้นยังไม่ไป หรือว่าไปดี ไปดีกว่า ใช่ไปดีกว่า เฮดวี 70 แล้ว อันนี้ โอ้ อันนี้เป็นกำแพง เป็นแบบรั้วกันนะ เมื่อกี้อะไรอ่ะ คารีบูมส์เหรอ ซากุระ ยังมี โอ้ ของจริงอ่ะ มีแบบนี้ด้วย บีช เมอร์ชหรือเปล่า โอ้ อันนี้ที่นั่ง สบาย 590 ไม่น่าซื้ออะไรได้แล้ว ใช่ ต้องการหลัก 700 ขึ้นหรือ 800 ขึ้นหมด ซื้อ support กับมิชดีกว่า อาโจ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  ตอนนี้ตังค์เท่าไหร่แล้วขอ โอ้เยอะมาก 27,600 บาท 600 กว่าบาท บลีชได้แล้วแพทวิ ฮะ support โอ้อันนี้แพงไม่เป็นไรแพงไม่เป็นไร อันนี้แพงจริงๆยอมรับ โอ้ 8,100 แต่ความจริงอันนี้แพงกว่านะ support เนี่ย อยากรู้ support นั่นคืออะไรไปเก็บตังค์กัน โจะ โอ้นี่ไง10,000มีบางคนน่าจะได้ยินเสียง กด spacebar มั้ง แค่นี้ แพงกว่านั่น ไม่ดิ อันเนี้ย 6,000 สมมติว่าอันนี้จะ 6,200 นั้น 7,200 ฮะ แค่นี้ แต่จริงบักงงเลย floor พื้นแค่นี้ 7,000 เลยเหรอ แค่นี้เหรอ โอ้ 7,000 อันไหนดี อันนี้ดีกว่า เพื่อความชุ่มชื้นอะ เจอ คนตั้ง 90,000 ด้วย leaderboard เนี่ย 18,000 เดินถอยหลัง เจอ เข้าไม่ได้เหมือนเดิมอยากเข้าอ่ะ นี่ swing chair roof ซื้อได้แล้ว ตอนนี้87แล้วนะ ฮ่าฮ่า ฮ่า แพงกว่า ทำไมอันนี้ไม่มีไฟอ่ะ แปลกแปลก แพงกว่าอีกเหรอเนี่ย ไม่ซื้อแล้วเฮ้ย ไปดูด้านบนดีกว่า ด้านบนได้ตังค์มากกว่าอีก กระโดดข้ามเลยเป็นนินจาเลย แล้วคนสร้าง Dojo คนสร้าง Dojo ก็ต้องเป็นนินจา87 บาท โจะโจะ กระโดดข้ามเลย ข้ามทุกอย่างที่เป็นสิ่งกีดขวาง สิ่งที่ขวางเราต้องโดนข้าม แมว อันนี้แหละ ของราคาน้อยเราต้องซื้อของราคาน้อย นี่ แล้วก็แพงหมด นี่อะไรอ่ะ โอ้ โห เพื่อนขอดูหน่อยด้านใน ด้านในมีอะไรบ้าง เป็นแค่เอฟเฟกต์นะ โอ้ แต่อีกไม่นานก็คงอาจจะทอรีเฟนนะ น่าจะ พ่นมาสวยมาก ไปเก็บตังค์กัน โจ๊เป็นนินจาเลยบนหลังเดินบนหลังคา ไม่ถึง นินจาชอบเดินบนบางอย่าง ไม่เดินบนอันนี้น่าเป็นรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ โอ้โห 11,000แล้วเหรอ 12,000แล้วเก็บตังค์ 12,800 12,800 โจะ นินจากระโดดเลย ไม่เอาไม่เอายังเห็นอยากได้อยู่แต่ไม่เอาไม่เอา อันนี้ โอ้ต้นช้ำเหรอ อะ เอาจริง ขึ้นไปอีก ล็อก ไม่ ตังเหลือน้อยซามูไร ถืออันนี้ชอบอ่ะเป็นรูปปั้นซามูไรนะอาจจะอ่านคำว่านั้นไม่ออก โจะกระโดดข้ามไปเลยเดินปกติยากใช่ไหมคุณสามารถกระโดดข้ามไปได้เลยแต่ความเป็นจริงอย่าทำนะเพื่อนๆ ถ้าคุณทำผิดกฎหมาย แต่ในเกมคุณทำยังไงก็ได้เว้นแต่เกมที่มีกฎหมาย นั่นแหละ lantern ซามูไร ซามูไร ไม่ซามูไรของอ้ายอ๋อลืมไปนี่เกม Roblox Roblox นี่แหละเรียกว่าคนแล้วนี่แหละเรียกว่าคนของแท้คนแบบ 1,000 พันพันพันแสนแสนแสนล้านเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคน ยิ้มได้ ขยับตาได้ กินไม่ได้ นั่นแหละเรียกว่าคน 5,200 entrance way ทางเข้าอู้ทางเข้าสวย ถึงกับ ขนสั่น ขนลุกเลย อันเดียว 3,200 แล้วเห็นอัน 19,000 ด้วยโอ้ใครจะไปซื้อได้เนี่ยตังหมดพอดีหมดตุด 14,400 มากัน แต่นี้ต้องเปย์ให้มากที่สุด เพื่อจะได้ตังค์มากที่สุดคำคมแปลกๆแฮะ เปย์ได้มากที่สุดไม่ใช่เสียตังค์มากที่สุดกลายเป็นได้ตังค์มากที่สุด แบนเนอร์ อ๋อนี่แค่นี้ แค่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าหินมีหินแล้วแต่เหมือนจะไม่มีนะ แค่หินก้อนนี้กับก้อนนี้ หวังคิดว่าแบนเนอร์น่าจะราคาแค่200แล้วหิน2ก้อนนี้ ก้อนละ 1,500 แสน โอ้ เล่นได้ small t ถุยโหอันเล็กจริงด้วย แต่เก็ตล็อก อ๋อนี่ไงหินแค่หินเรียงแค่นี้ เฮ้ยอ๋ออันนี้ดูผิดนะตอนแรกดูแกมันเหมือน 9แล้วมองเลข9สับกับเลข5ด้วย โอ้ เหมือนลูกดัมเบลเลย เจ้าเราคือนินจาลม นินจาลมแท้แหละเดินบนต้นไม้ได้ คงนินจาลมของแท้อะ เดินเดินเดินแต่เดินหนีไม่ได้ต้องเดินบนต้นไม้ โจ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  กระโดดขึ้นเลย กระโดดขึ้นเลย เย้ได้แล้ว ไม่ต้องเดินให้เสียเวลาตอนนี้ถึงที่ตรงนี้อยู่เลย แสน โอ้โห ไม่อยากซื้อเลย ว่านี้อันนี้ก็น่าจะ 3,000 ได้อยู่ มีสิ่งบางอย่างแปลกแปลกแปลก แฮะ แปลกแปลก เห็นสีขาวนี่ไหม แล้วเห็นนี่ไหม เห็นนี่ไหม ท่านผู้ชมมันมีรอย แฟชเวย์ ถ้า โอ้โห เยอะมาก ลงแล้ว 13,000 มั้ง คนเดินได้ คนเดินบนอากาศได้ คนบนแรก ในโลก ที่ แค่จะกระโดดก็กระโดดไม่ได้ เพราะกิ่งไม้หนักเกิน ซึ่งคนนี้ก็เป็นกิ่งไม้แล้วล่ะ เดินไปทางนี้ไม่ต้องเดินไปทางนั้นให้เสียแรงเปล่า กระโดดทางนี้เลยความจริงนี่เสียแรงกว่านะท่านผู้ชม ถ้าในชีวิตจริงอันนั้นเสียแรงกว่า แต่ในเกมอันนั้นอะเสียแรงมากกว่า อะ เมื่อกี้ 13,000 หรือ 14,000 นะ ฮะ ต้อง 15,000 เลยเหรอ หรือว่า 14,000 แหละ น่าจะ 14,000 นะ ต้อง 15,000 เอาจริงสิ ไอ้เหี้ย ไม่ซื้อแล้ว 8,000 น้อยมาก เตอร์เพอร์ชีส เอ๊ะ ไม่ เราจะไม่เห็นว่ามีอะไรบ้าง ตั้ง900 บาท เราจะไปซื้อทำไม เราซื้อแค่ของ ไม่แพง บันไดกี่ขั้นแล้วเนี่ย กี่ขั้นทำหน่อย บันไดเยอะมากเลยเกมนี้ ตอนนั้นก็ยังไม่เสร็จ แพทเวย์ไปเลย อะ 9,300 แค่ทางเดิน แค่นี้ 9,300 ได้หรอ แปลกๆให้เกม โจะ จริงบักนินจาเท่ากับดีกว่าคนเป็นนินจา ได้เปิดเพลงไหมเนี่ยมีเพลงไหม ไม่ น้องก็ยังมีเสียงฝีเท้าแล้วกัน โอ้ เสียงตั้ง มีเสียงเดินบนต้นไม้ไหม เสียงเดินเหมือนกันหมด เสียดาย เดินบนน้ำก็ตึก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 เหมือนกันหมด เอาเดินผิดทางเฉย นบไป อะ เดี๋ยว แค่นี้เหรอ ก็นึกว่าจะยาวอย่างนี้ แบบยาวกว่านี้ มันไม่แบบก็แค่งงๆนะ แต่แค่นั้น โอ้โห รู้สึกแย่เลย เดี๋ยวขึ้นได้ไหมเดี๋ยวอะ อยากรู้อย่างหนึ่ง เราเก็บตังค์ไปก่อน เราอยากรู้ว่า กระโดดมาตรงนี้ได้ไหม เย้นินจา ตึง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 นินจา นินจาที่ไม่มีใครเคยได้ยินฝีเท้า ซึ่งตัวนี้ได้ยินชัดมาก ไม่มีใครเคยได้ยินฝีเท้า ไม่มีหรอก แค่เสียงกิ่งไม้หล่น แค่นั้น ตอนนี้อันนี้ก็แค่กล่องไม้ ไม่น่าใหญ่ แต่ซึ่งสติงบาร์ปีมันได้ยาก แค่นี้ เดินก็ได้ตะ อ้าวหล่นแล้ว19,000 19,000 19,000ไม่เอาเดี๋ยวนั้นดีกว่า ให้มีเพื่อนแล้วมันเหงาแฮะ 8,000ลืมมาแล้วมันแพง โอ้โหแต่อันนี้แพงไม่เป็นไร เพราะว่าเยอะจริงอันนี้ยอมรับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปเก็บตังค์กัน 11,000 เองหรือ117 ต่อวินาที Support โอ้อันนี้แพงไม่เป็นไร โอ้เยอะ กดลุกเลย นั่นคือการกระโดดเหรอ แอกิตะ เดี๋ยว น่ารักก็ ดูนะ หน้าตาน้องซิงบัก น่ารักแต่ท่าเต้นน่ากลัวไปหน่อย ตกปลา ยิ้มด้วยเมื่อกี้ แล้วก็ยิ้ม ได้ตังค์ได้ไงเนี่ย เก็บตังค์ตั้ง16,000ได้ไงอ๋อลืมไปแบงค์มันมีแบงค์พัน ก็ ถ้าล้านหนึ่งก็คงไม่ไหวแล้วละ แค่แสนเดียวก็คงไม่ไหวแล้ว ยังไม่พอ นินจาเดินไม่ได้แล้วครั้งนี้ โอ้โอ้ติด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  เดี๋ยวขึ้นมาดูตัวอีกแล้วเลย ขึ้นแล้วก็ลงขึ้น ขึ้นเกือบลงขึ้นเกือบลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลง เมื่อกี้เราซื้ออะไรไป แค่นี้เหรอ แค่ไม้เล็กๆอันเนี้ยควรสัก1,000 1,000ได้อันนี้เอาละ500 1,000 1,500แค่นั้น ดีแล้วปะ 14,000กำลังเคลื่อนที่ทีละนิด กระโดดไปเอาเลย ทางนี้ก็ง่ายแฮะง่ายมาก เดินไม่ถึงเลยความจริง โอเคมา สมอที่โบแพงมากเลย เวส โอ้ยอันนี้ โอเคอันนี้แพงได้นิดนึง อันนี้ก็แพงได้อยู่ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย แค่นี้ไม่ควร โอ้ยเหยียบตรงนี้ด้วย เกมนี้ปีนได้ทุกอย่าง เป็นนินจาของแท้ เลนเทิร์นยังคาใจอยู่เลย เกมนี้นานจริงๆนะเนี่ย ก็คงก้องพอแค่นี้นะ ก็เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไปนะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมโม channel มากเลยนะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดี บ๊ายบาย สวัสดีครับ เดี๋ยวเก็บตังค์นิดนึง เก็บตังค์เอ๊